จระเข้เขมือบซากศพลอยตุ๊บป่อง อยู่ใน Everglades สัปดาห์ก่อนหน้านี้ตำรวจท้องที่ในเซาท์ฟลอริดาได้รับแจ้งเรื่องที่อาจจะกลายเป็นฝันร้ายตลอดไปสำหรับชีวิตของพวกเขา เมื่อเวลาราว 6 โมงเย็นวันที่ 30 พฤษภาคม ชาวประมงสองรายเห็นความวุ่นวายในพื้นที่ Everglades เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิด พวกเขาก็เห็นว่ามีจระเข้สองตัวว่ายน้ำวนไปวนมารอบๆศพที่กำลังลอยอืดอยู่ เมื่อตำรวจของเมืองเดวี่มาถึง ก็พบว่าซากศพส่วนท้องถูกจระเข้เขมือบไปเกลี้ยงแล้วล่ะ ทีมนักประดาน้ำถูกเรียกเข้ามาเก็บเศษซากศพที่พอจะหลงเหลืออยู่ โดยเจ้าหน้าที่ได้ยืนถือปืนไรเฟิล AR-15 เพื่อคอยระวังจระเข้ที่ว่ายน้ำในบริเวณให้ จากการชันสูตรศพพบว่าซากศพดังกล่าวเป็นเพศชาย เจ้าหน้าที่ตัดสินใจให้เคสนี้เป็นการฆาตกรรม เพราะเชื่อว่าเหยื่อรายเนี้ยไม่ได้เสียชีวิตจากฝีมือคมเขี้ยวของพวกพี่เข้แน่นอน คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ